ความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการอบรม วิทยากรต้นแบบตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ หรือครูกอไก่ของตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนในวันนี้ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน และการบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ร่วมกันค้นหาคัดกรอง และนำตัวผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการการบำบัดและรักษา มีระบบการติดตามให้การช่วยเหลือและสนับสนุนในด้านต่างๆ แก่ผู้ที่ผ่านการบำบัดรักษา เพื่อให้สามารถดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันในชุมชนได้อย่างมีคุณภาพ จึงขอให้ท่านทั้งหลายได้นำความรู้ทักษะที่จะได้รับการแนะนำถ่ายทอดจากทีมวิทยากรครูกอไก่ ไปใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการดำเนินการตำบลยั่งยืนให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลและเจตนารมณ์ของกฎหมายต่อไป